ครับสวัสดีครับ Liquimoly รังสิตนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วมันก็ ทำเดิมๆบางทีบางคนก็จะเบื่อใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของ Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ ใครๆก็ใช้นะรุ่นนี้มันมันดีนะประหยัดน้ำมันนะครับ ดีตรงที่ว่ามันประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่มี defect นะครับมากมายให้ปวดหัว นะครับชุดนี้ที่เราจะใช้ก็คือตัว Special Tech นะตัวพื้นฐานเลยนะครับเหมือนที่เพื่อนๆใช้เหมือนกับที่ผมเชียร์ให้เพื่อนๆใช้รถผมเองผมก็ใช้ชุดมาตรฐาน นะครับ อาจจะเสริมเติมนิดหน่อยนะครับอ่าเสริมเซราเทคนะสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ ใช้ครั้งหนึ่งนะครับยาวเลยนะครับ ห้าหมื่น กิโลนะฮะเขาจะมี label ไว้ให้แปะให้จด นะครับว่า ครั้งต่อไปเนี่ยที่กี่กิโลนะครับ เสริมประสิทธิภาพนิดนึงฮะล้างวาล์วนะครับ Super Diesel Additive นะครับ อันนี้ก็ flushing นะครับ flushing flushing อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับทุกคันมาทุกคันได้ใช้นะครับ เปลี่ยนกรองนะครับเปลี่ยนพร้อมกรอง น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับ เป็นยังไงนะครับน้ำมันเครื่องที่ดีคือน้ำมันเครื่องที่สามารถที่จะปกป้องเครื่องยนต์ได้นะครับ ในสภาพการใช้งานนะครับที่มันร้อนๆอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับมันปกป้องเครื่องยนต์ได้ แล้วก็สามารถใช้งานได้เต็ม หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเนี่ยผมใช้มาตั้งนานนะฮะผมก็ใช้ให้มันครบ หนึ่งหมื่น ไปเลยนะครับ ผมเป็นคนที่แปลกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ได้แนะนำจนแบบว่า hard sell นะ เราไม่ได้ขาย มุ่งมั่นอะไรขนาดนั้นนะเราก็ แนะนำให้ลูกค้าใช้ให้ครบ หนึ่งหมื่น โลนะครับเกินได้นิดหน่อยในในกรณีที่คุณยุ่งไม่มีเวลามาเปลี่ยนถ่ายนะครับ ใช้น้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงดีกว่าน้ำมันที่มีประสิทธิภาพต่ำ แล้วก็ ราคาถูก แต่ว่าเน้นไปเปลี่ยนบ่อยหลายๆคนยังมีแนวคิดอย่างนี้เหลืออยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ น้ำมันเครื่องที่ดีมันปกป้องเครื่องยนต์นะครับไม่ให้มันสึกหรอนะครับก่อนเวลาอันควรนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยใช้ได้เกินหนึ่งล้านกิโลนะผมมั่นใจเลยนะครับ ทุกทุก ทุกทุกค่ายนะครับที่เขาทำได้มาตรฐานนะเครื่องยนต์เขาผมเชื่อว่าใช้งานได้เกินหนึ่งล้านกิโลแต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้ถึงหนึ่งล้านนะพอผ่อนหมดแล้วก็นิยมที่จะเปลี่ยนรถกัน ตัวน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับคนที่มีแนวคิดนะครับว่าใช้แบบถูกๆไม่ถึงพันนะครับชุดละไม่ถึงพันบาทหรือว่าพันนิดๆนะครับ ผมอยากจะเปรียบ เปรียบเปรยนะครับให้เห็นภาพนะครับ เช่นว่า เอายังไงดีให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เอ่อเหมือนคุณเหมือนคุณใส่ใส่เสื้อเกราะกันกระสุนนะครับ เอาแบบราคาถูกที่สุดเลยในท้องตลาดนะครับก็เท่ากับน้ำมันเครื่องราคาถูกถูกไหมฮะ แล้วคุณเอาไปใส่แล้วคุณไปโดนโดนไปใช้งานจริงเนี่ยคุณโดนยิงถามว่าเข้าไหมฮะ ผมเชื่อว่ามันถ้าคุณภาพมันต่ำหรือว่ามันไม่มีคุณภาพผมว่าผมว่ามีลุ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เสื้อเกราะที่มีคุณภาพสูงนะครับ เกรดแบบว่ากันอาวุธสงครามได้เลยนะครับก็เปรียบเสมือนน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูงนะครับ มีโมเลกุลน้ำมันที่ยึดเกาะได้ดีนะครับมีฟิล์มน้ำมันที่แข็งแรงนะฮะก็เปรียบเสมือนเสื้อเกราะพรีเมียมนะครับเกรดแบบ สงครามนะครับคุณสามารถที่จะปกป้อง ชิ้นส่วนภายในปกป้องร่างกายได้นะครับเสื้อเกราะคุณก็ปกป้องชีวิตและร่างกายของคุณได้เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะคุณจะมาคิดว่าซื้อเสื้อเกราะราคาถูกๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงครั้งนึงแล้วเราก็เปลี่ยน ผมว่าถ้ามันจังหวะแบบร้ายแรงนี่ ผมว่าคุณไม่ได้ซื้อเปลี่ยนแน่นอนนะคุณอาจจะคุณอาจจะไปสวรรค์เลยก็ได้นะครับเครื่องยนต์ก็เช่นกันนะครับเครื่องยนต์ก็เช่นกันถ้า มันคุณภาพต่ำนะครับ ความสึกหรอมันเกิดขึ้นแล้วนะครับมันแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับคุณก็กลายเป็น เสื้อสูบที่มีรอยนะครับ ลูกสูบที่มีรอยนะครับมันแก้อะไรไม่ได้นะครับคุณจะมาคิดว่าไม่เป็นไรมีรอยก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่มันไม่ทันแล้วนะครับ เครื่องยนต์ที่ปกป้องมาอย่างดีนะครับใช้งานได้หลายแสนกิโลเนี่ยอย่างลูกค้าที่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันที่ที่ร้านผมเนี่ยก็ เครื่องยนต์ก็ยังสภาพดีอยู่นะครับเกียร์ก็ยังสภาพดีนะเพราะว่าเขาดูแลใส่ใจในการเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูงนะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ใช้ Liquimoly แต่คือเขาก็เลือกของที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่เขาจะซื้อไหวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นฮะผมใช้มาตลอดตั้งแต่หมดประกันจากศูนย์ Isuzu นะครับผมใช้มาตลอด ทุกวันนี้ไมล์หกเก้าเก้านะครับ เครื่องยนต์ก็ยัง มีความ อ่ายังไงดีมีกำลังอัดนะมีกำลังอัดมีพละกำลังที่เหลือเฟือนะครับเหมือนเครื่องยนต์ใหม่ๆกิ๊กๆนะครับ หนึ่งหมื่น ครบ หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยนะครับ เวลาบรรทุกของเนี่ยผมยังเหยียบแซงเหยียบอะไรได้อย่างมั่นใจนะครับ ไปดูไมล์กันครับ ไปดูไมล์กันว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับ ไม่ชัดเอาใหม่อ่า นี่นะครับ หกเก้าเก้าแปดนะฮะผมใช้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับเขาให้ใช้หมื่นโลผมใช้หมื่นโลเลยนะครับลูกค้านะครับที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Liquimoly ไปคุณใช้ยังไม่ครบหมื่นโลคุณไม่ต้องมานะครับคุณไม่ต้องมาคุณใช้ให้เต็มประสิทธิภาพไปเลยนะครับ ของมันดีจริงๆฮะสมราคานะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงมือเปลี่ยนน้ำมันและรถผมเองเนี่ยแหละนะ จะได้ มีน้ำมันเครื่องใหม่ๆนะครับไว้ปกป้องเครื่องยนต์นะครับ ส่วนขั้นตอนการเปลี่ยนก็เคยทำหลายหลายหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คลิปนี้ก็เลยเอามาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่า น้ำมันเครื่องถูกกับน้ำมันเครื่องแพงมันต่างกันยังไงนะครับ นึกภาพนะครับ นึกภาพตามนะเสื้อเกราะนะครับ คุณภาพถูกๆนะครับ ไม่มีมาตรฐานนะคุณโดนยิง คุณอาจจะ คุณอาจจะ ไปสวรรค์เลยก็ได้นะครับ ไม่มีโอกาสที่จะกลับมา เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวครั้งหน้าเลยผมซื้อเสื้อเกราะคุณภาพสูงเกรด สงครามนะทันทนทนอาวุธสงครามได้มันมันไม่มีไม่ทันแล้วนะ เหมือนกันนะเสื้อสูบลูกสูบคุณก็เป็นรอยไปเรียบร้อยนะ กลายเป็นเครื่องยนต์หลวมนะครับ ไม่มีกำลังอัดนะแคมชาร์ปสึกนะอย่างรถตู้ผมนี่นะเคยเคยทำไปหลาย พูดไปหลายคลิปที่แล้วนะ แคมชาร์ปสึกนะครับรถไม่มีกำลังอัดนะครับ ไม่มีแรงนะครับ ถอยขึ้นบ้านเนี่ยเนี่ยทางแค่เนี้ยถอยไม่ขึ้นนะ ขึ้นเขาขึ้นดอยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่มีแนวคิดว่าใช้น้ำมันเครื่องถูกๆ แล้วเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ผมว่ามันไม่สู้คุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดีๆ คุณภาพสูงๆนะครับ แล้วใช้ให้เต็มประสิทธิภาพของเขา ถัวเฉลี่ยกันแล้วค่าใช้จ่ายเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับ คุณซื้อชุดละพันกว่าบาทเนี่ยคุณเปลี่ยนเร็วกว่า สมมติ ห้าพัน โลเปลี่ยน กับคุณซื้อชุดเนี้ย สองพัน กว่านะครับ แล้วคุณใช้ให้ครบหมื่นโลก็คือคูณสองนะครับ เหมือนคุณซื้อชุดธรรมดาสองชุดนะครับ แต่คุณใช้อันเนี้ยคุณซื้อชุดเดียวนะครับ แล้วคุณใช้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เห็นไหมฮะ เท่ากันเพียงแต่ว่าคุณจ่ายหนักแต่คุณจ่ายเบาเท่านั้นเอง ก็ manage กันเอาเองนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ เรื่องคุณภาพน้ำมัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ